ไปดูโผครม.
ครับ ครับ
ที่ คาดการหน่อยนะครับ
ครับ
ล่าสุดนี้นะครับคาดการก็ยังเป็นอย่างที่เราบอกนะครับ
ครับ
อาจจะมีตัวแปรนิดหน่อยนะครับมหาดไทยก็ว่าที่มท .1 คนใหม่นะ
ครับ ครับ ครับ
จะเป็นคนนี้นะ
ครับ
และออกจากปากคุณอ้วนเองนะ
ใช่ครับ
ว่าตอนนี้เมื่อก่อนพูดถึงตัวคุณอ้วนจะไปเป็นตอนนี้บอกว่าเป็นคุณประเสริฐ
ครับ ครับ
บอกชื่อเลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็มีชื่อมาหลายครั้งแล้วที่จะไปมหาดไทยแต่จริงๆไม่ได้ไปเพราะต้องอยู่กลาโหมนะครับ
นะ นะ
แล้วก็คุณอนุทินที่เราเล่าไปแล้วผมสนใจเบอร์3นี่ครับคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาหรือ
ครับ
ปลัดตุ๋มจตุพรบุรุษพัฒน์นี่มีข่าวอยู่เหมือนกันนะฮะ
มีข่าวตอนนี้เขาบอกว่าเดิมจะเป็นคุณสุรพงษ์มาแทนแต่ตอนนี้มาแรงคุณ
ครับ
จตุพรปลัดตุ๋มเนี่ย
ครับ
มาแรงเลย
แกจะเกษียณปีนี้อยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เกษียณกันยานี้แหละครับแล้วก็คุณจักรพงศ์ก็ยังเป็นเต็งหามเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ที่จะเป็นรัฐมนตรี DS แทนคุณประเสริฐที่จะย้ายกระทรวงนะ
DS นะครับ ครับ
คุณจักรพงศ์นะ คุณเผาเนี่ย
คุณเผาครับ
นะ ได้รับการสนับสนุนจาก3อดีตนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะ แล้วก็คุณสุชาติเนี่ย
ครับ
โผล่าสุดเนี่ยจะมาเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
ครับ
ปฏิบัติการกามิกาเซ่นะ
ครับ
แล้วก็คุณอรรถกร
ครับอย่างที่เราเล่าไปแล้วนะกลับมาเป็นรัฐมนตรีช่วย
ก็จะเป็น ส่วนครม.ที่สอหลุดจากตำแหน่งนะ
เบอร์หนึ่งนี่ 100% แล้วนะฮะยืนยันตรงกันทุกสาย
ใช่
นะฮะคุณพีรพันธ์นะครับ
สองพอ
ครับน่าจะลำบากแล้วนะฮะตอนนี้คุณเอกนัฏ
คุณเอกนัฏ
ครับ คุณอิมธีรุรัตน์
ค ณอิมก็ยังไม่แน่ 100% ยังลุ้นอยู่แต่ว่าก็เหนื่อยฮะ
ยังลุ้นนะยังลุ้นนะครับ ครับครับคุณอิทธิที่ต้องเปลี่ยนเอาลูกเข้ามาแล้วก็คุณหมอชลน่านจะกลับมานะฮะ
เหนื่อย ครับ ก็มีข่าวว่านะเพราะมันเหลืออีกตำแหน่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในข้างหน้าแต่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าในประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
พอปรับครม.อย่างนี้เนี่ย คุณนายกชาย
ครับ
ชื่ออะไรนะชื่อจริง
เดชอิศขาวทอง
เดชอินขาวทองบอกว่าขอเปลี่ยนได้ไหม
ครับ ขอเปลี่ยนกระทรวง
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมากระทรวงสาธารณสุขไม่เอาแล้วขอย้ายไปเป็นมท.3
สาธารณสุขครับ
หรือมท.4 ก็ได้
ครับ
นะเพราะว่ากระทรวงนี้ไม่มีภูมิใจไทยแล้ว
ครับ
ก็ขอย้าย
อ๋อครับครับ
นะครับก็อย่างนั้น โผครม.จะต้องดูนะครับว่าสรุปเนี่ย หักดิบภูมิใจไทยมีแน่
ครับ
และรวมไทยสร้างชาติจะถูกหักดิบด้วยหรือไม่ข่าวลือที่เขาบอกว่ามาจากการปล่อยของพรรคเพื่อไทย
ครับ
ว่า บอกงี้นะเพราะว่าภูมิใจไทยยอมแล้ว
ใช่ ครับ
นะครับปรากฏว่า
ก็คือ
คุณอนุทินบอกยังไม่ยอม
บอกว่ายังไม่ยอมยังไม่ได้คุยกับใครเลยฉะนั้นตอนนี้ต้องฟังนายกแพทองธารคนเดียว
ครับ อันนี้พูดเมื่อวันศุกร์นะที่เจนีวาใช่ไหมครับส่วนคุณเพิ่มพูนชิดชอบว่าไงครับ
ครับพูดวันศุกร์ใช่ครับ ครับ ฮะบอกว่าอย่าไปคิดอะไรมากทำวันนี้ให้ดีที่สุดผมก็ยังไม่เคยได้ยินว่าทางพรรคคุยเรื่องนี้ต้องฟังจากนายกคนเดียวเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่า ไปดูกระแสในพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ครับ
รู้แล้วว่าจะเพื่อไทยขอปรับครม.
ใช่ ใช่ครับอันนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นข่าวจากพรรคอื่นไม่ได้นะครับเพราะผมไปสืบมาแล้วว่าเป็นข่าวจากภูมิใจไทยเอง
ภูมิใจไทยมีการคุยกัน
ครับ
ว่ารู้แล้ว
ครับ
แล้วก็มีการส่งสัญญาณแล้วและดูเหมือนว่า วันก่อนเนี่ยคุณ พี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยก็บอกได้มีการคุยกันบ้างแล้วแต่ยังไม่ทางการเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ครับ
นะครับ
แล้วก็มีการไปยื่นเงื่อนไขคล้ายๆเป็นเงื่อนแง่ตั้งแง่นิดหน่อยว่าถ้าจะขอปรับหมดเลยคือหมายความว่าเริ่มต้นเหมือนตั้งรัฐบาลใหม่เลยแต่จริงๆแล้วเพื่อไทยคงไม่เอาแบบนั้น
ก็ ไม่เอาก็ถ้าตั้งรัฐบาลใหม่คือต้องล้างไพ่นายกต้องออก
ครับ ครับ
แล้วก็ฟอร์มใหม่ซึ่งไม่ได้เมื่อก่อนเนี่ยการปรับครม.มันที่แบบล้างไพ่มันง่ายเพราะไม่ต้องโหวตในสภาแค่เข้าชื่อเซ็นแปลว่าในสมัยของ
ครับ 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 อืม ครับ
ป๋าเปรมณชาติหรือคุณชวนเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ถ้าโดยจะเห็นมากที่สุดเนี่ยล้างไพ่ในสมัยป๋าเปรมเห็นไหม
ครับ
มีการลาออกแต่ก่อนลาออกเขาเซ็นล็อกชื่อไว้หมดแล้วไง
อ่า
ล็อกชื่อว่าสนับสนุนนายกต่อ
ครับ
ป๋าเปรมเลยลาออกเสร็จส่งชื่อทูลเกล้าเป็นนายก
อืม นะครับ
อำนาจนายกมาเต็มในการปรับครม.เลยนะเพราะว่าการพ้นตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีเท่ากับครม.พ้นทางคณะ
ครับ
ปัจจุบัน นะการลาออกล้างไพ่สู้แบบว่าไม่ทำไม่ได้แล้วเพราะมันต้องโหวตในสภาความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่จะออกยุบสภาดีกว่า
ครับ ใช่ครับ มันสูงครับ ครับ
ถูกไหมครับทีนี้ปรับครม.เนี่ยจะเป็นมรสุมพรรคใหญ่ละสองพรรคละคือเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนะ
ครับ ครับเพื่อไทยก็ต้องยอมรับว่าถ้าปรับแล้วไม่ดีงานนี้ก็เสี่ยงเหมือนกัน
ตอนนี้ นะ เขาต้องปรับเพราะว่าการปรับครั้งนี้เข้าสู่โหมดเลือกตั้งแล้ว
ครับ ครับ
นะซึ่งหนึ่งต้องทำให้ดีขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้
ครับ
ขับเคลื่อนประเทศได้สองเนี่ยนะต้องตอบโจทย์การเมือง
อืม
ที่เลือกตั้ง
ครับ
นะตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่ากระทรวงมหาดไทยที่มันเป็นการตอบโจทย์นักเลือกตั้งจริงๆ
ครับใช่
เพราะบันดาลทุกสิ่งได้
ใช่ครับ
ผมได้ยินจากบรรดารัฐมนตรีและก็สสเพื่อไทยที่เคยเล่าให้ฟังนะว่า ไปไหนเนี่ยผู้ว่าไม่สนเลย
อ่าใช่
นายอำเภอไม่ยุ่งเลย
ครับ
ไม่ต้อนรับไม่อะไรทั้งสิ้นสั่งอะไรไม่ได้เลย
ครับ
คราวนี้เขาจำเป็นต้องปรับ
ครับ คือผมได้ยินมาถึงขนาดว่าแม้แต่เบอร์ใหญ่ผู้นำจิตวิญญาณขอบางจังหวัดยังไม่ได้เลย
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เลย
เลย ไม่ได้เลยก็บอกว่า
ฮะ
เขาบอกว่ามันมีสสของ
ครับ
อะไรนะ ของเพื่อไทยอ่ะไปฟ้องนายใหญ่
ครับ
ว่าเนี่ยเรื่องที่พี่ก๊อฟเล่าเนี่ยไปนั่นน่ะนายใหญ่ก็ตอบว่า
ครับ
พวกคุณอ่ะเป็นแค่สสผมขออะไรยังไม่ได้เลย <laughs> อย่างนั้นเลยนะ
ฉะนั้นมาถึงยอมไม่ได้แล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้มันก็มี เพื่อภูมิใจไทยปล่อยข่าวด้วยเหรอ
ครับ
ว่าเพื่อไทยปล่อยมท
ใช่ครับ
แต่จะเอาพลังงานแรก
ครับครับคือในช่วงที่มีข่าวว่ายอมแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่ายอมเนี่ยคือเสี่ยหนูเนี่ยจะไปดูศึกษาธิการเพราะว่ามีโครงการเมกะโปรเจกต์
ครับ
20,000 ล้านรออยู่
ครับ
แต่ปรากฏว่าอย่างที่เราบอกในวันศุกร์เนี่ยเสี่ยหนูบอกปฏิเสธแล้วก็เลยมีข่าวมาใหม่ว่าขอพลังงานเลย
ขอพลังงานเนี่ยมันต้องคุยกับ อีกปีกหนึ่งของรวมไทยสร้างชาติแล้วนะ ว่าจะยังไงปฏิบัติการหนูไม่ยอมมีอะไรฮะ
ครับ
ที่บอกว่าถูกริบกระทรวงมหาดไทยอาจจะแลกขอแลกกระทรวงนะศึกษาไม่เอาเล็กไป
ครับ ครับพาณิชย์
พาณิชย์ก็ไม่เอาเล็กไป
ครับ
จะเอาพลังงานทีนี้พลังงานเนี่ยมันจะต้องไปเกี่ยวข้องกับรวมไทยสร้างชาติที่จะรวมไทยสร้างชาติหรือโอกาสใหม่
ขอพลังงาน ครับ อืม
เดี๋ยวต้องติดตามนะว่าจะเป็นอย่างไรแล้วจะทำยังไงเมกะโปรเจกต์แต่มาจับตัวดูในกระทรวงศึกษาก็ไม่ธรรมดานะไม่เล็กนะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ฮะ
มีเมกะโปรเจกต์เยอะใช่ไหม
คือ ใช่ฮะคือเขามองว่าถ้าเขาไปกระทรวงศึกษาเนี่ยเขาไม่ได้อะไรเพราะว่าตอนนี้คุณเพิ่มพูนชิดชอบก็อยู่อยู่แล้วไง
อยู่แล้ว
ต้องไปหาที่ใหม่ให้คุณเพิ่มพูนอีกแล้วก็มันมีโครงการใหญ่รออยู่เนี่ย 22,000 ล้านเนี่ยนะฮะเช่าแท็บเล็ตนะฮะอันนี้เขาก็คือเขาก็ขอดูต่อ
ครับเขาขอดูต่อ
ฉะนั้นเขาขอกระทรวงอื่นมาแลกกับมหาดไทยใช่ฮะ
เขาขอ มาไทยเพราะว่าอย่าไปริบกระทรวงนะเขาไม่ยอมนะครับ
ครับ ครับ
และปฏิบัติการของภูมิใจไทยที่ตอนนั้นว่าชั่งใจว่าจะโหวตให้ไม่โหวตให้เรื่องงบประมาณตกลงโหวตพรึบเลยนะ
ครับ โหวตพรึบเลยครับแต่ก่อนโหวตมีงอแงนิดหน่อยนะฮะเรื่องการอภิปรายนะครับมีการไปแซะรัฐบาลแซะนายกบ้างนะครับ
ธรรมดา แต่สุดท้ายก็โหวตนะครับ
ต่อใจโหวตครับ
ทีนี้มาดูกล้าทำหน่อยฮะ
ครับ
ตอนนี้กล้าทำเหมือนจะต้องอยู่นิ่งๆนะ
ครับ
เปลี่ยนแค่คนเดียวเปลี่ยนจากพ่อเป็นลูก
ครับ ครับคุณอิทธิเป็นคุณอรรถกรศิริลัทธยากรครับ
คุณอรรถกรก็ในอดีตก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการ
ก็ตำแหน่งอยู่แล้วตำแหน่งอยู่แล้วครับ
ช่วยอยู่แล้วนะแต่เพียงแต่ว่ากลัวผิดจริยธรรมเนื่องจากตอนนั้นนี่ยังอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ
ครับ พลังประชารัฐ ครับ
แล้วพอพลังประชารัฐถูกถีบออกจากรัฐบาล
ครับ
นะเอากล้าทำมาแทนกล้าทำก็มีตอนนั้นมี4
ครับ
สส
ครับ
สุดท้ายเนี่ยนะครับมีปฏิบัติการในเรื่องของ ที่สปก.ของหวานใจ
หวานใจก็เลยขับมา
แล้วก็เลยทำให้ขับออกมาอีก20 คน
ครับ
นะก็ทำให้ตอนนี้คุณเบนซ์นะคุณเบนซ์อรรถกรเนี่ยมาอยู่พรรคกล้าทำแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นปรับครม.เที่ยวนี้คุณเบนซ์อรรถกรเลยกลับเข้าไป
ก็กลับมา